แล้วเจสก็บอกว่าคุณน่ะโดนใบแดงเพราะว่าเหลือนไปด่าพ่อไปด่า
ฮะ
โอ้โห
พ่อเขา
ไปด่าพ่อใครนะ
มึงจะเอาอาวุธอะไรก่อนแจ็ค
ด่วนมาด่วนปะโอ้โหเพื่อน สาวใครเนี่ย โอ้โห
ครับ
ว่าว่าไง
อย่างน้อยฉันเคยได้รั
สวัสดีครับ
อะไรนะ
กเธอ
สวัสดีครับแฟนฟาร์มเกิน
ไอ้ดาวทำเสียงดีดิดาวแม่งทำเสียงสองเสียงเสียงสามใส่เพื่อนกูวะดาว
ฟาร์ม
พี่ชื่ออะไร
เคยบอกไปแล้วนะ
ฮะ
เคยบอกไปแล้วนะว่าชื่ออะไร
บอกใครพี่
ก็บอกคุณไง
ไม่ได้บอก
เคยบอกไปแล้วว่าชื่อจีจี้ที่ผับอ่ะ
ชื่อจีจี้ที่แผ่นแบบ
ผมเจอมาหลายคนละพี่ผมผมลืมไง
แล้ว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 ทำไมอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ผมเลยถามใหม่ผมเลยถามใหม่
อือฮึ แล้วไงต่อ
อ้าวก็ถามใหม่ไงพี่พี่ชื่ออะไร
ชื่อจีจี้
ไปฟาร์มกับผมไหมพี่
สภาพ ให้ไปฟาร์มด้วย เมื่อวานยังไปนั่งขอของเขาอยู่เลย
โอ้โห
พี่อาหารจะหมดขอหน่อย
เห็นปะยังไม่ทันได้ไปฟาร์มเลยขอแล้ว ถามจริงกดตัว E มันยากเหรอ ไอ้แค่กดตัว E อะแล้วมันก็เก็บให้อ่ะเขาไม่ได้ให้คุณใช้จอบใช้เสียมนะ
โอ้โห
ที่มันจะแบบลำบากอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็ไปนั่งขอของคนอื่นเขาอ่ะคนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันน่ะกว่าเขาจะได้กว่าเขาจะฟาร์มกันน่ะ
เฮ้ยไอ้บล็อกฟาร์มนี่คืออะไรวะบล็อกฟาร์มอะกล่องฟาร์มอะ
มึงถามเขาสิสัตว์
ข้าวกะหล่ำก็ไม่ได้ปลูกเอง แค่กดตัว E ก็จบแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ดีเฮเซดูกะหล่ำพวกกูดูทะลำ
เอ้ยดับทำไมมึง มึงไปขออะไรเขางั้นวะไม่ฟาร์มเหรอ ไอ้ดับ
พี่ขอหน่อยขอข้าวหน่อย
กระเป๋าอะไร
หกหนึ่งเจ็ดครับพี่
แต่เขาก็รักมึงนะเพื่อนเขาก็ให้ของมึงนะเอาจริงอะ เวลามึงขออะไรอะสุดท้ายเขาด่าสุดท้ายเขาด่าเขาก็รักมึงนะเพื่อนจริงปะ
แล้วครับพี่
ขอบคุณเขาด้วยดับเพื่อนถ้าเขาให้อะ
ไม่อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจ๊ได้เพื่อนขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณครับหมาหมา
เราไม่ชอบให้เรียกเจ๊อ่ะ
ผมไม่ได้เรียกว่ามันเลยพี่เคลียร์เลย
มึงเรียกเขาว่าอะไรนะเพื่อนเอาใหม่ขอบคุณเขาใหม่ขอบคุณเขาใหม่
เออคุณคุณคุณจีจี้ครับ
ว่าว่าไงครับว่าไงครับ
คุณรู้จักหัว รู้จักคุณหัวหมีคนนี้ด้วยครับหัวหมี
คนนั้นน่ะเหรอ
ใช่รู้จักเหรอครับ
ก็ก็รู้จักอยู่นะ
อ๋อ หัวหมี
ครับ เจอเจอกันที่นี่เพื่อนที่ ภูเขาภูเขาแห่งมูซาน
เย่
ภูเขาเพื่อน
เจอที่
ใช่เพื่อนเอ๊ะ
ไม่นาย
ว่าไงเพื่อนว่าไง
ผมจะผมว่าจะพานายไปน้ำตกโกโลโฮอ่ะไปปะ
<laughs> ไปอะไรเพื่อน
ไปไหม
เอ้ยดูของ
ไปหาผู้เฒ่าเต่า
ดูของดูของเตียวกันเพื่อนดูของเตียวกัน
ฮัลโหลไมเฟรนนนท์
พี่จะไปไหนต่อ
แล้วเราจะไปไหนต่อ
เออแล้วคุณจะถามผมเรื่องอะไรครับวันนั้นอะ
ไม่ถามแล้ว
เอาถามได้ครับเนี่ยผมว่างแล้ววันนั้นผมไม่ว่างไงขอโทษด้วยครับ มาครับมามามาถามตรงนี้มาคนเยอะครับตรงนี้มามานี่ครับมามาถามผมตรงนี้มา ไอ้ปัดมานี่เพื่อนปัดไอ้ดับมานี่เพื่อนดับมา อ้าวคุณถามว่าอะไรครับคุณถามว่าอะไร ว่าไงครับว่าไง
วันนั้นใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็ ก็วันนั้นน่ะ ที่ตีกันน่ะ พอสองวันผ่านมาใช่ไหมตำรวจก็มาจับเราอะ
อ่าฮะ
ค่าบินหกหมื่นใช่ปะ
ครับ
อืมแล้วเราก็เลยบอกว่ามันเป็น story ส่วนตัวระหว่างเรากับคุณตำรวจเขาไม่เชื่อ เราก็เลยบอกว่าให้ไปถามคุณดูแล้วเขาก็บอกว่าคุณอาจจะไม่กลับมาแล้ว เราก็เลยถามว่าทำไม
เฮ้ยแจ็คแจ็ค
แล้วเขาแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ไปถามเจษ
พี่ ผมกิฟ ผม
แจ็ค
เออฟังฟังเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเพื่อนฟังฟังฟังนี่ก่อนปะ
กิฟผิด หกหนึ่งเจ็ด
ได้ละ
อ่าพูดต่อเลยพูดต่อเลย
แล้วเจษก็บอกว่าคุณน่ะโดนใบแดงเพราะว่าเลือน ไปด่าพ่อไปด่า
ฮะ
โอ้โห
พ่อเขา
ไปด่าพ่อใครนะ
ก็ไม่รู้คุณไปเล่น story แล้วคุณก็ด่าพ่อเขาไงคุณก็เลยโดนใบแดง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องเรื่อง
เราก็เลย
อีเดเซดูกะลำพวกกูดูดพะลำ
เราก็เลย เราก็เลยจะบอกคุณว่าสิ้นปีนี้เขาก็จะปลดใบแล้วนี่
อ๋อของของของสิ้นปีนี้เขาปลดใบในของทุกคนครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ปลดครับเพราะเขาแบนถาวรครับ
พี่คิดถึงเพื่อนผมไหมเอาตรงๆเลย
เอ้าทำไมอ่ะคุณ ด่าพ่อเขาหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับมันมีเหตุผลอยู่ครับเขาผมเข้าใจเขาอยู่ครับผมเข้าใจเขาอยู่ผมเข้าใจเขาอยู่ครับ
พี่ครับ พี่
ว่า
คิดถึงเพื่อนผมไหม
เพื่อนคุณคือใครอ่ะ
หัวหมี
ว่าอะไรเพื่อนมินว่าไงเพื่อน
หัวหมี
เดี๋ยวเด็กใหม่อ่ะที่ที่จะมา
คิดถึงไหม
test มาเข้าอ่ะเดี๋ยวให้ดันพื้นท่าเตรียมต่อหน้าพี่ลินแล้วเดี๋ยวพี่ลินเขาจะเตะอก
คุณนี่พูดมากไม่หยุดเลยจริง
เขาเขาเขาจะดูว่าใครทนได้เยอะอะเยอะที่สุด
ไม่ผมขอระบบนี้ได้ไหมเพื่อนผมขอหก
เขาบอก
พี่พูดว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
สูงได้ปะ หกสูงไว้สักสามชั่วโมง
บอกว่าพูดมากไม่หยุดเลย
อะอะไรนะ
หกสูงสักสามชั่วโมงได้ไหมเพื่อน
ทำไมถึงพูดมากขนาดนี้
ให้เขาให้เขาแบบ
ไม่พี่ลินก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ถามจริง
คิดถึงเพื่อนผมไหมล่ะตอบก่อน
ไปแบกแบก
ได้กินได้ได้
เขา
ขอเต็ม
กินน้ำบ้างไหม
บอกว่าเดี๋ยว ฮะ
เต็มระบบเด็กช่างอะแบบระบบเด็กช่างได้ปะเพื่อน
ผม
แบบพูดขนาดเนี้ย
เออใช่พี่
ซิปอะผม
พูดขนาดเนี้ยได้ได้ได้
ลินก็จะรับ
ซิปโป
พอไอ้
กิน
เมทา
ดาบมันโดน
น้ำบ้างไหม
ซีนซิปโปเมทาซีน
พอไอ้ดาบตอนคัดเข้ามาเราก็โดนเตะอกนะเพื่อนอย่าลืมนะ
เออ
ใช่ปะล่ะไอ้ดาบตอนเข้ามาเรา
ไม่โดนไม่เคยไม่เคยโดนเก๋า
อ่ะครับแล้วก็คือผมก็ได้บอกมาเนี่ยครับว่ามันมันผมอาจจะไม่ได้ไปแล้วแต่ว่าถ้า
คือผมชกอะคือผมเข้ามาว่าผมชกโหดอะ
ถ้าถ้าคุณจะเอาของอะไรเงี้ยคุณก็ลองลองไปติดต่อดูว่าของในตัวผมเยอะมากเลยที่นู่นอะ เงินแดงผมมีอยู่สามสี่ล้านนะครับ
ไม่เราไม่ได้จะเอาของแต่เราแค่จะบอกเฉยๆว่าสิ้นปีนี้มันปลดใบแล้วนี่
อ๋อผมอาจจะเป็นกรณีที่ไม่ได้ปลดครับ
ใช่เหรอ
คือ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คือพี่แต่งงานกับเพื่อนผมไหม
คุณเล่น ไอ้นี่ก็พูดอะไรไปเรื่อยอะไรเนี่ยฮะ
<laughs>
อ๋อ เดี๋ยวผมโทรถามจีเอ็มก่อนผมมีเบอร์ว่ามีงานแต่งได้ไหม เฮ้ยไม่ได้มีนี่ว่ะโพสต์ก่อน
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้เข้าไป
ถามจริงคุณอยู่กับคนนี้คุณเหนื่อยไหม
ทำไมครับทำไมอ่ะ
แค่เราฟังเราก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้ดาวคุยกับเขาดิเพื่อนเขาบอกเขาเหนื่อยเวลาอยู่มึงอะทำให้เขาไม่เหนื่อยดิ อ๋ออยู่อยู่กับคนนี้เหนื่อยเหรอครับ
ลมหายใจเข้า
อยู่กับคนนี้เหนื่อยเหรอแล้วอยู่กับคนนี้ไม่เหนื่อยเหรอ
คนไหนอีก
เนี่ย
ลมหายใจออก
เพื่อนผมอะ
อ่ะคุณดูดิอ่ะพูดไปเรื่อยอ่ะอ่ะ
ดอกไม้บาน
คุณจับใจความได้สักอย่างไหมอ่ะมันมีสาระอะไรสักอย่างไหม
ภูผาใหญ่กว้างแหล่งสายน้ำฉ่ำเย็น
เออแล้วคุณมากับใครครับคุณมาคนเดียวเหรอที่เนี่ย
มากับเพื่อน
อ๋อโอเคครับ
พี่เขินไหมอ่ะผมถามหน่อย คือพี่เขินแล้วพี่ก็ด่าแต่ผมไหม
คิดว่าเขินไหมล่ะอ่ะยืนพูดแบบนี้คิดว่าเขินไหม
เอ้าพี่ด่าแต่ผมเนี่ย พี่ว่าแต่ผมเนี่ย
เออนายตีนายตีอะไรเพื่อนดูปะ
ก็คุณพูดมากอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นเขาพูดมากปะล่ะ
เดี๋ยวดูดูไปกันเพื่อน
ตัวเองพูดมากอยู่คนเดียวอ่ะอะ
ทำไมพี่ไม่ว่าหัวน้ำเงินบ้างอะ
เออแล้วเรื่องกงเรื่องแก๊งเป็นไงมาของคุณที่นู่นอะที่ของคุณอะแก๊งอะไรนะของคุณแก๊งชื่ออะไรคาซิอุสเหรอ
ว่าผม
เออแคชเชียร์ครับ
แคสเซียส
ใช่เรายุบไปแล้ว
อ้าวเหรอ
อืม
ทำไมอะเพราะอะไรอะ
เพราะว่ามันเอม
ไม่ไหวเหรอ เห็นคุณตอนก่อนผมโดนคุณก็โดนกดอยู่ไม่ใช่เหรอถ้าผมจำไม่ผิดอะใช่ปะ
พี่ พี่
ใช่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 
โดนเรียกของพังเลยเนี่ย
ทำไมพี่ไม่ว่าคนอื่นบ้างอะ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
พี่
เวลาโดนอะไรพวกนี้เหนื่อยเนาะ
ก็ เหนื่อยนะ
มันไร้เหตุผลเกินเหรอหรือว่าอะไร
ก็ประมาณนั้นแหละ
พี่
แต่หลายๆแก๊งก็กำลังจะมาแก๊งน้องเราก็
พี่
น่าจะหาที่ไอ้นี่เหมือนกันที่ลงเหมือนกัน
อืมโอเคครับ
พี่ครับ
ฮัลโหลโทมัสน้อง
เฮ้ยใครโทรมาวะ
ครับพี่
มามามาของพี่สองกล่องมาพี่ขายสองหมื่นพอ
อะไรนะครับพี่
มามากล่องตีวุฒสองกับพี่สองกล่องมาพี่ขายกล่องสองหมื่นพอ
ได้ ได้ ได้ครับพี่พี่อยู่ไหน
มันนานคุยยาก
อยู่เลเวลบนครับเลเวลบนครับน้องมาเลยมา
ครับพี่ ได้ครับพี่
ได้ครับ
ครับ
โทรแล้วมึงวางทำไมไอ้หัวเอ้ย
ครับ น้องน้องคุณแก๊งอะไรครับน้องคุณชื่อแก๊งอะไร เพื่อนดูเพื่อน
เออเจบี ครับ เจบี
ดูดูเพื่อนดูมันดิ ดูมันดิเพื่อน มันไปไหนอะมันทำอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกลับมาคุยแป๊บนึงโอ้โหสุดยอด
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเร็วๆดิ
มันทำ มันทำอะไร
ไปไหนวะ
มันไปไหนแล้ว มันเหมือนคนหลอนในเฮียเนี่ย เจ บี คือแก๊งอะไรจูบุเหรอครับ
เอ้าเพื่อน
<laughs> ไม่ใช่จอยบอย
อ๋อจอยบอย
ใช่ใช่ใช่
เพื่อน
ว่าที่นั่นเขาน่าจะเอาไว้แค่เล่น story เฉย
เพื่อน
อ๋อ
ว่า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 ไง
ผมปิงอ่ะเมื่อกี้
แล้วอ๋อแล้วแล้วแก๊งคุณก็แยกย้ายไปเหรอครับใช่ไหม
ๆก็ยังอยู่ด้วยกันนะ
อ๋อ
ก็มาเดินเล่นที่นี่กันเนี่ยแหละ